สวัสดีครับ ใกล้ช่วง autumn แบบนี้หลายๆคนคงกำลังคิดถึงการเดินชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ และถึงแม้ตอนนี้เรายังเดินทางกันไม่ได้นะครับ วันนี้เที่ยวทิพย์กับ HIS Thailand จะขออาสาพาทุกคนไปชมให้ถึงที่ให้หายคิดถึงกับ 5 สถานที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่น จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่แรกที่จุดชมใบไม้เปลี่ยนสีชื่อดังแห่งเมืองเกียวโต ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นปราสาทคิงคาคุจิ หรือที่รู้จักกันในชื่อปราสาททองนั่นเองครับ เพราะด้วยความสวยงามของสีทองของตัวปราสาทที่มาจากทองคำเปลว ตัดกับสีสวยๆของใบไม้สีส้ม สีแดงอย่างลงตัว ถือเป็นมุมถ่ายรูปอีกจุดที่ไม่ควรพลาดนั่นเองครับ มาต่อกันที่อาราชิยามะอีกหนึ่งสถานที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีของเมืองเกียวโต ซึ่งโด่งดังและดึงดูดผู้คนมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนสะพานโทเกสึเคียว ที่มีเขาอาราชิยามะเป็นฉากหลัง วัดเทนริวจิ วัดชื่อดังหนึ่งในมรดกโลก หรือจะเป็นโซนป่าไผ่ที่มีใบไม้แดงแซมเป็นหย่อมๆคอยสร้างสีสันให้ที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยเลยครับ อุทยานแห่งชาติไดเซสึซัง อยู่ในพื้นที่ของเกาะฮอกไกโดครับ ที่นี่ถือเป็นพื้นที่แรกๆของที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่สามารถชมความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสีได้ก่อนใคร โดยนอกจากจะเป็นที่ราบสูงที่รายล้อมไปด้วยภูเขาสูง และมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้ว ที่นี่ยังมีภูมิประเทศที่หลากหลายครับทำให้สามารถชมใบไม้เปลี่ยนสีได้หลากหลายรูปแบบนั่นเองครับ น้ำตกเคกงในนิโก้เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดติดอันดับ1ใน3ของน้ำตกที่ญี่ปุ่นครับ ลักษณะของน้ำตกเป็นหินผาที่มีความสูงถึง 97 เมตร สามารถชมวิวจากกระเช้าที่มองลงมาก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีส้ม สวยอยู่เบื้องล่าง และเมื่อถึงจุดลงกระเช้าก็จะได้ชื่นชมกับภาพวิวน้ำตกเคกงแบบเต็มๆตาที่กำลังไหลซู่ซ่าตัดกับใบไม้แดงนั่นเองครับ อิโชนามิกิอเวนิวเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของโตเกียวครับ ที่นี่เหมาะกับการเดินชมความงามของช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี โดยลักษณะของที่เที่ยวแห่งนี้นะครับ จะเป็นทางเดินเท้าที่มีต้นแปะก๊วยปลูกเรียงรายยาวกว่า 300 เมตร โดยระหว่างทางเดินจะมีม้านั่งที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้เพื่อนๆได้นั่งซึมซับบรรยากาศเย็นสบายอย่างเต็มที่ รวมถึงร้านอาหาร ร้านกาแฟที่มีให้บริการในช่วงต้นถนนอีกด้วยเลยครับ และนี่เป็นเพียง 5 สถานที่ชมความงามของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่เราหยิบยกกันมาให้ชมกันในวันนี้นะครับสำหรับใครที่มีสถานที่แนะนำหรือเคยไปชมที่ไหนแล้วติดใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้เที่ยวทิพย์กับ HIS Thailand ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ